สวัสดีครับพี่น้อง แม่นาแอดมาเชียว สวัสดีครับชาว Retro Station ทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับกับช่วง Retro Cheat Game นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีสูตรเกมอะไรมาฝากเพื่อนๆกันไปชมกันเลยครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกม คุนิโอะย้อนยุคที่เราเรียกกันติดปากกันตั้งแต่อดีตนะครับ หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Kunio-kun no Jidaigeki Dayo Zenin Shuugou นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นสูตรอะไร เดี๋ยวเราลองไปชมกันเลย ก่อนอื่นครับ เราลองเข้าไปตัวเกมก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ผมให้สังเกตนะครับ มุมบน ของจอนะครับ ตรงชื่อของตัวละคร ถ้าเรากด select ครับ ตามจอยของเครื่อง Famicom เนี่ย ก็จะเห็นว่าเงินมีอยู่ 200 นะครับ กด start ดู ตรงเทคนิค ก็จะเห็นว่ามีแค่ M kick ก็คือท่าไม้ตายอยู่ท่าเดียว นะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมาเพิ่มท่าไม้ตายให้สุดๆไปเลย แล้วก็เงินใช้ไม่รู้จบมีเยอะแยะ จะซื้อนู่นซื้อนี่ได้เลยจ้า จะทำยังไงลองไปชมกันเลยครับ เริ่มต้น select นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเรา reset ไม่ใช่ select โอ้ยมึน อากาศมันร้อนนะ เริ่มต้นเนี่ย เรา reset เกมก่อนเลยครับ นะ หลังจาก reset เกมครับ เราก็เข้าสู่หน้านี้ครับ เราก็เลือก start ไปเลย แล้วก็สตาร์ทอีกทีครับ หลังจากเข้าสู่หน้าเลือกตัวละครครับ เราจะต้องไปตั้งชื่อตัวละคร ดังนั้นครับ เรากด select เห็นไหมครับ พอกด select แล้วเนี่ย ก็จะมีชื่อตัวละครขึ้นมา ดังนั้นครับ เราลบออกให้หมดเลยครับ พอลบออกหมดแล้วครับ เราก็มาตั้งชื่อกัน เริ่มต้นด้วยตัว J ครับ ตัว F ครับ แล้วก็ หลังจากตรงนี้ใช่ไหมครับ มันยังมีแถวบนตรงแถว Z นี่ครับ แถวเดียวกัน ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ตรงขีดตรงนี้ครับ เราก็กด ไปทีหนึ่งซึ่งมันก็จะไม่เห็นอะไรมันเหมือนจะว่างเปล่า ทีเนี้ยกดไปทีนึงแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็มากดนะครับ ตัว X แล้วก็รูปที่เหมือนรองเท้าเนี่ย นะครับแล้วก็ตัว L ทีนี้ครับ เราก็เลือก N เราก็เข้าไปเล่นเกมครับ เดี๋ยวเราดูความเปลี่ยนแปลงกัน นะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แน่แน่ทะเลนทะเลนทะเลนอีก ทะเลนอีกแง่ ไม่ใช่สูตรนี้หรอกครับเราจะให้ดูสูตรนี้ โอ้โหดูมุมบนสิครับเงินเพิ่มขึ้นมาได้เยอะแยะเลย แล้วลองไปดูที่เทคนิคสิ โอ้โหท่าเพียบเลยครับ อย่างนี้ศัตรูหน้าไหนมาก็ไม่กลัวแล้วครับ แล้วศัตรูหน้าไหนมาจัดหนักไปเลยครับ <laughs> ก็ นี่ก็คือสูตรเพิ่มเงินของเกมดาวเท้าย้อนยุคนะครับแล้วก็สูตรเพิ่มเทคนิคต่างๆเข้ามาทั้งหมดสำหรับคนที่ชอบบ่นว่าเล่นเอ้ยเกมนี้เล่นยากเก็บไม่ครบ 100% สักทีวันนี้จัดเต็มมาให้เลยครับ ก็ยังไงก็ติดตามรีวิวต่อๆไปนะครับในช่วง Retro Cheat Game ก็จะมีสูตรเกมกด สูตรเกมนะครับอาจจะเป็นสูตรกดมือหรือสูตรในเกมอย่างเงี้ยมาให้ชมกันเรื่อยๆแน่นอนแล้วมาเป็นระยะระยะ แน่นอนครับสำหรับรีวิวนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับแฟนเพจ ที่ให้คำติคำชมมาเกี่ยวกับช่วง intro ของเรานะครับที่มันบอกว่ายาวไป35วินาทีเนี่ยอดใจรอนิดนึงนะครับตอนนี้ทางเราก็กำลังจะ หา intro ที่มันเหมาะสมแล้วก็สั้นๆเพื่อแฟนเพจทุกท่านเลยจะได้ไม่กินเวลาในช่วงรีวิวเกมเนาะ โอเคนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ แฟนเพจทุกคนนะครับที่ ให้กำลังใจเราเนี่ยจนเกินหมื่นไปแล้วนะหมื่นไลค์ไปแล้วแล้วก็ส่วนใครที่อยากได้เครื่องเกมเก่าๆครับ ร้าน Crazy Shop นะครับ ก็ พร้อมกำนันทุกท่านอยู่แล้วก็ลองเข้าไปดูได้นะครับในเพจของเราก็จะมีชื่อร้านบอกอยู่แล้วก็มีที่บอกด้วยว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะครับส่วนวันนี้ครับรีวิวนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วล่ะ ไปดูหน้าอาจจะมีเกมอะไรสนุกๆมารีวิวให้ชมกันแน่นอนครับสวัสดีครับ